ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 นะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงไปลุ้นไปเชียร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิมวันนี้โปรแกรมลงเล่นกัน 4 คู่ คู่ที่น่าสนใจสำหรับผมเนี่ยผมเลือกไปที่ลอนดอนนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้คิกออฟกัน 3 ทุ่มตรงนะครับก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆฝากคอบอลไปด้วยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันสามารถติดตามได้ @eak99 ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับสถานการณ์ของทั้งคู่เป็น2ทีมที่ฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีนะครับเป็นทีมที่อยู่ในโซนท้ายๆตารางเลยนะครับสเปอร์รั้งอันดับที่15มีอยู่24แต้มส่วนเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่19ของตารางนะครับรุดฟานนิสรอยตรงหลังๆทำทีมนี่ในพรีเมียร์ลีกแพ้ติดๆกันยับเลยรั้งอันดับที่19มีอยู่แค่14แต้มสุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นเลยนะครับฟอร์มหลังของทั้งคู่สเปอร์5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2นัดล่าสุดกลางสัปดาห์บุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์มา 3-2 ในยูโรปาลีกส่วนเลสเตอร์ซิตี้ครับพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับฟูแล่ม0-2 เกมแรกเจอกันที่ King Power Stadium กินกันไม่ลงนะครับเสมอกันไป1-1มาดูรายชื่อของทั้งคู่เป็น2ทีมที่นักเตะเจ็บเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเจ้าถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับประตูอย่างวิคาริโอเจ็บนะครับแนวรับมีทางด้านฟานเดอร์เฟนอูโดกี้นะฮะตัวอื่นโอโดแบร์ปาร์ซาติโบแวร์เนอร์หน้าเป้าตัวสำคัญอย่างโซลันกี้เบนนันจอห์นสันอีบิสุมาเจ็บหมดคริสเตียนโรเมโรก็มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนเจสเปนรอเช็คฟิตทีมเยือนเลสเตอร์ตัวเจ็บมีแมตต์เฮอร์มานเซนนะครับเอ็นดีดีริคาโดเปเรล่าแล้วก็อับดุลฟาตาวูนะครับแต่ว่าตัวสำคัญอย่างทางด้านเจมี่วาร์ดี้มาวิดีดีอายุก็พร้อมที่จะลงเล่นวันนี้สเปอร์นะครับอาจจะใช้เดชาริซอนไปยืนเป็นหน้าเป้าเล่นกับซอนเฮืองมินแล้วก็ครูเซฟสกี้ตรงกลางก็นำทัพมาโดยเจมส์แมดิสันมีซีเฟนมีทางด้านลูคัสเบิร์กวาลนะครับจะเป็นลูกหาบเป็นตัวที่จะมาเล่นตรงกลางด้วยรวมไปถึงแอชลีย์เกรย์ส่วนแนวรับนะครับดากูชินกับเบนเดวิสอาจจะยืนเป็นคู่เซนเตอร์ซ้ายเป็นเลกิลอนขวาเป็นโดปอโลประตูใช้ทางด้าน กินสกี้นะครับส่วนทีมเยือนเท่าที่ดูเนี่ยแนวรุกเจมี่วาร์ดี้จอร์แดนอายิวเอลคานุสมาวิดีดีตรงกลางซูมาเร่มีแฮร์รี่วิงแนวรับมีทางด้านวอลฟาร์ดเวสเตอร์การ์ดเจมส์จัสซินแล้วก็รวมไปถึงแบ็กซ้ายอย่างทางด้านคริสเตนเซนประตูใช้สโตลาซิกนะครับที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ วันนี้สั้นๆเลยฮะบอลที่มันแย่พอๆกันแต่ผมก็ยังชอบคลาสฟุตบอลของสเปอร์อยู่วันนี้เล่นในบ้านตัวเกมรุกยังมีทีเด็ดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีโซลันกี้แต่ว่ายังมีคูลูเซฟสกี้ยังมีทางด้านซอนฮึงมินรวมไปถึงเจมส์แมดิสันยังแบกเกมรุกอยู่เพราะฉะนั้นทีมเกมรับที่ไม่ดีอย่างเลสเตอร์มาเจอทีมที่มันบ้าบุกบ้าลุยอย่างทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์จริงๆโอกาสของสเปอร์ในแต่ละแมตช์มันมีไม่น้อยมันก็มีเยอะแต่เพียงแค่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจบไม่คมเจอคู่แข่งที่แบบรับแน่นๆกองหลังดีๆบางทีก็ยิงไม่ได้แต่วันนี้เจอกับเลสเตอร์ที่เกมรับไม่ค่อยดีผมเชื่อว่าสเปอร์เล่นในบ้านแล้วก็ต้องการชนะแล้วแอนในสถานการณ์ไม่ดีด้วยนะครับต้องชนะอย่างเดียวผมเชื่อว่าทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์น่าจะชนะทางด้านเลสเตอร์ไปได้ แบบไม่ยากครับคู่นี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงไปที่เจ้าถิ่นไก่ได้ทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งแอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดฝากไว้ที่แอสตันวิลล่าครับเล่นที่วิลล่าพาร์คน่าจะผ่านเวสต์แฮมไปได้เช่นกันนะครับสองคู่ค่ำคืนวันอาทิตย์เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์กับแอสตันวิลล่านะครับพูดคุยสอบถามทัศนะเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ